เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักบินเซิร์บจากบอสเนียจำนวน หก นายก้าวขึ้นไปบนเครื่องบินไอพ่นเจสเรก เจ ยี่สิบเอ็ด รุ่นเก่าของพวกเขา ภารกิจนั้นเรียบง่ายแต่ก็แทบจะเป็นการฆ่าตัวตาย พวกเขาต้องทิ้งระเบิดใส่โรงงานผลิตอาวุธที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในเขตห้ามบิน ซึ่งถูกบังคับใช้โดย NATO พวกเขารู้ถึงความเสี่ยง พวกเขารู้ว่า NATO มีดวงตาอยู่บนท้องฟ้า แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงขึ้นบิน ทีละลำ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นของรุ่งอรุณในบอสเนีย ผู้นำฝูงรังโกวุกมิโรวิชตรวจสอบเครื่องมือในห้องนักบิน ยังไม่มีสัญญาณเตือนเรดาร์ เบื้องล่างหุบเขานิ่งเงียบถูกปกคลุมด้วยเงามืด แต่ห่างออกไปเพียง ห้าสิบ ไมล์ เครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon ของสหรัฐอเมริกาสองลำกำลังวนรออยู่ เฝ้าดู และรอเวลา แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปี ก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าทำไมนักบินทั้ง หก คนจึงตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่งโดยตรงของ NATO ตามรายงานอย่างเป็นทางการ พวกเขาได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาท้องถิ่น แต่ในทางไม่เป็นทางการ หลายคนเชื่อว่ามันซับซ้อนกว่านั้นมาก พวกเขาถูกส่งไปเพื่อทดสอบหรือไม่ เป็นการยั่วยุโดยเจตนา เพื่อดูว่า NATO จะกล้าไปไกลแค่ไหน หรือมันคือการกระทำจากความสิ้นหวัง การโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างท้าทาย ก่อนการยอมจำนนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ NATO ลาดตระเวนท้องฟ้าเหนือบอสเนียมาหลายสัปดาห์ ออกคำเตือนต่อเครื่องบินทุกลำที่กล้าท้าทายเขตห้ามบิน แต่จนถึงวันนั้น พวกเขายังไม่เคยยิงแม้แต่นัดเดียวในการรบจริง นักบินเซิร์บรู้เรื่องนี้ และความรู้นั้นอาจเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเขา เครื่องเจสเตอร์บินต่ำผ่านหุบเขาคดเคี้ยว แนบภูมิประเทศ ใช้เนินเขาเป็นเกราะกำบังเรดาร์ พวกเขาบินด้วยเครื่องจักรยูโกสลาเวียรุ่นเก่า ช้าหนัก เต็มไปด้วยมาตรวัดแบบอนาล็อก และศูนย์เล็งแบบสายตา ไม่มีระบบดิจิทัล ไม่มีระบบป้องกันสมัยใหม่ พวกมันคือซากของยุคเก่า ที่ถูกส่งเข้าสู้กับอำนาจทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก เมื่อเข้าใกล้เป้าหมาย โรงงานอาวุธบรัดโว พวกเขาจำเป็นต้องไต่ระดับ ขึ้นสู่ความสูง สองพัน เมตร สูงพอที่จะทำให้เรดาร์ NATO ทุกจอในภูมิภาคสว่างวาบราวกับต้นคริสต์มาส ภายในไม่กี่วินาที เครื่อง เออร์เว็กซ์ของอเมริกาดวงตาบนท้องฟ้าตรวจพบพวกเขา เสียงเรียกดังขึ้น Black Fly คุณมีบ็อกกี้หกลำด้านหน้า F สิบหก ทั้งสองลำหักเลี้ยวแรง เร่งความเร็วเข้าหาพื้นที่เป้าหมาย นักบินเซิร์บไม่รู้ตัวเลย พวกเขายังคงเดินหน้าต่อ วุกมิโรวิชมองผ่านศูนย์เล็งแบบเรียบง่าย จัดแนวโรงงาน และปล่อยระเบิด คนอื่นๆทำตาม แต่ละลำทิ้งระเบิดหนัก ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ลงสู่โรงงานด้านล่าง ชั่วขณะหนึ่ง ภารกิจดูเหมือนจะสำเร็จ แต่ความจริงไม่ใช่ ครั้งนี้ NATO ไม่ลังเล คำสั่งชัดเจน และฉับไว อนุญาตใช้อาวุธ F สิบหก เข้าประชิดจากระยะไกล มองไม่เห็นสำหรับเป้าหมาย ล็อกเป้า และยิง four three สัญญาณการยิงขีปนาวุธขึ้นร่องเรดาร์นำวิถี ยิงและไม่ต้องควบคุมต่อ เส้นควันสีขาวพุ่งผ่านท้องฟ้า เจสเตรกหนึ่งลำหายไป กลายเป็นลูกไฟกลางอากาศ ความตื่นตระหนกปะทุในวิทยุของเซิร์ฟ แยกกัน หนี เครื่องที่เหลือดิ่งลงสู่หุบเขา หวังหลบหนี แต่ F สิบหก เร็วกว่า คล่องตัวกว่า และอันตรายกว่ามาก ทุกการเลี้ยว ทุกการไต่ ทุกการหลบหลีก จบลงแบบเดียวกัน แสงวาบบนท้องฟ้า เสียงขาดหายกลางประโยค ทีละลำ เจสเตรกทั้งหกลำร่วงลง และทุกครั้งที่ขีปนาวุธถูกยิง NATO ก็สร้างประวัติศาสตร์ นี่คือการรบครั้งแรกของ NATO ในหมู่นักบินเหล่านั้น มีชายชื่อสลาตันเครนาลิต เครื่องของเขาเสียหายหนัก วิทยุพัง เขาบินเพียงลำพังผ่านภูเขา คาดหวังว่าขีปนาวุธจะพุ่งเข้ามาได้ทุกวินาที ทันใดนั้น F สิบหก ลำหนึ่งปรากฏขึ้นข้างเขา บินเคียงข้าง นักบินอเมริกันหันมามอง สงบนิ่ง มั่นคง เขายกมือขึ้น ทำความเคารพอย่างช้าๆ จากนั้น F สิบหก ก็ดึงออก หายเข้าไปในเมฆ ทิ้งเครนาลิตให้บินกลับฐานอย่างกระเสือกกระสน เขาไม่อยากเชื่อ ทำไมเขาถึงรอด มันคือความเมตตา หรือข้อความบางอย่าง บางคนคาดว่านักบินอเมริกันกระสุนหมด บางคนเชื่อ มันคือการเคารพในความเป็นนักบิน และบางคนกระซิบว่า มันคือการเล่นเกมจิตวิทยา เราสามารถฆ่าคุณได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำ ไม่ว่าเหตุผลใด ภาพนั้นกลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ลึกลับที่สุดของสงคราม แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี บันทึกอย่างเป็นทางการยังคงคลุมเครือ ทำไมนักบินทั้งหกถึงขึ้นบินตั้งแต่แรก บางรายงานบอกว่า พวกเขาขึ้นจากฐานทัพอุดบินา โดยไม่ได้รับอนุญาตครบถ้วน บางแหล่งชี้ว่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงต้องการยั่วยุ NATO หากเป็นจริง นักบินทั้งหกไม่ใช่แค่นักบิน พวกเขาคือเหยื่อล่อ เมื่อ NATO รับเหยื่อนั้น ประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล จากนักบินหกคน สามคนไม่เคยกลับบ้าน ผู้รอดชีวิต กลายเป็นพยานของสงครามการเมือง ที่พวกเขาไม่มีวันควบคุม นักบินอเมริกัน กัปตันโรเบิร์ตวิลเบอร์ไรท์ได้รับเครดิตชัยชนะทางอากาศสามครั้ง สูงสุดของนักบินสหรัฐตั้งแต่สงครามเกาหลี วิงแมนของเขา กัปตันสตีเวนโยกีอันเลนทำได้หนึ่งครั้ง ต่อสายตาโลก มันคือปฏิบัติการที่สะอาด แม่นยำ แต่ต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต มันคือโศกนาฏกรรม ของสงครามที่คำสั่งไม่ชัด กฎถูกเบิร์น และความจริงตายเป็นสิ่งแรก สลาตันเครนาลิตกล่าวภายหลังว่า ผมไม่มีความรู้สึกโกรธต่อนักบินอเมริกัน พวกเรามีหน้าที่ของเรา และพวกเขาก็มีหน้าที่ของพวกเขา ประโยคสั้นๆ ที่อธิบายโศกนาฏกรรมทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ วันนี้เหตุการณ์บันยาลูกาเป็นเพียงเชิงอรรถในประวัติศาสตร์ ถูกกลบด้วยสงครามที่ใหญ่กว่า และการเมืองที่ซับซ้อน แต่ถ้ามองให้ลึก มันยังทิ้งคำถามไว้ ใครคือผู้สั่งการจริง ทำไม NATO ถึงยิงในวันนั้น และการทำความเคารพระหว่างนักบินสองฝ่าย มันคือความเมตตา หรือคำเตือน ไม่มีรายงานใดอธิบายได้ แต่บางครั้ง ความเงียบก็พูดดังกว่าคำใด พวกเขาว่ากันว่า ประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะ แต่บางครั้ง ความจริงซ่อนอยู่บนท้องฟ้า ระหว่างนักบินสองคน การตัดสินใจสองครั้ง และการทำความเคารพเพียงครั้งเดียว นี่คือเรื่องราวของบันยาลูกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ วันที่ NATO ยิงนัดแรก และทิ้งปริศนาที่แขวนอยู่บนฟ้าจนถึงวันนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์ซ่อนความลับไว้ อย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เพราะบางครั้ง แม้ท้องฟ้าจะใส แต่มันก็ซ่อนความมืดไว้เสมอ ขอบคุณที่รับชม